ครับ
ที่นี่ประเทศไต้หวัน
ดวนมี
ไอ้เขียวๆนะอัน ชาด้วยกันนะสวนชา
สวนซาทั้งหมดเลยครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า บึงฝนตกน้ำหงมื้อนี้ขึ้นมาเล่นเทิงดาดฟ้า บรรยากาศยามแลงป๊าดหมอกสวยขนาดเลย
สวัสดีครับ สวัสดี
เพิ่นมาแต่เหตุงานเพิ่นเลยได้มักลำไยมาฝากก็บ่ได้ไป เพิ่นไปช่วงบ่าย
เบิ่งเลือดเทเลยเด้นี่
ไปทำงานช่วงฝนตกเทเลย มันมีมดดำก็เลยพากันเอาขึ้นมาเฮ็ดเทิงดาดฟ้าจ้ะเดี๋ยวก็สิเก็บใส่อัน้
โอ
ถุง หมอกเบิ่งหมอกหลังจากฝนตก
โอ
บรรยากาศ
้ยมันพญามันแตก มันแตกกันนี่
สิเก็บเองบ่ เบิ่งมักลำไย มักลำไยตากฝนนะ ฝนตกแห้งแห้งเราปั่นก็มารับไปเหตุงานขึ้นนำทางฟ้าก็ฮ้อง ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
ใส่ปุ๋ยซะ ปุ๋ยไอ้กาบบักทั่ว ไอ้ทั่วต้มบ้านเฮานะ
หวาน
ใส่เงาซ่าหน่อย
ถั่วดิน
หวาน
สิเก็บเองบ่คะ
มาเจ้าของเก็บก็ได้
<laughs> มันมีมดดำเอามดดำเข้าห้องอีกแล้วนี่ เอามากินรอบนั้นกับมดดำเต็มเลย เต็มห้องเลย ก็จะปลูกผักบอกให้นางเอาผักมาปลูกไว้
บ่ปลูกดอก ย่านบ่ได้อยู่เพิ่นพี่น้องให้เพิ่นเก็บ
เอ้า เฮ็ดอะไรหมดมันสิออก เฮ็ดจั่งใดมดดำอันนี้นะ เอาวางใส่กระสอบก่อนนะ หรือเอาใส่ถุงเลย
ใส่ถุงเลย เฮ็ดหยังล่ะมันแตกเด้ มันกรอบก็ยังพี่น้องมันสุกแล้วเด้พี่น้องนี่เดี๋ยวแต่มันสิหล่นทิ่มแต่เสียดาย โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง
ไม้จะนั่งลงเนาะ เฮ็ดอะไรก็หมดดำอันนี้ มดดำหลายหลายตัดตาโบตา ตูมแล้ว มาอยู่นี่อย่าหยุดงานดุขนาด
ฝนมันตกซื้อดอกมาถึกช่วงหน้าฝนดอกไอ้ว่าน่ะอ้วน ตามจริงคันบ่ฝนตกก็สิบ่ค่อยได้หยุดดอกพี่น้องมัน
โอ้มันแตกเลย
มันหล่น มันหล่นไอ้ขึ้นเด้มื้อนี้นะไอ้ขึ้นเปียว ลักไอ้ นั่นไอ้เลยขึ้นเอาให้เพิ่นหับข้างล่างบัดนี้ไอ้หักหลายๆส่วนแล้ว ปล่อยลงมานะ เพิ่นว่าพอแล้วพอแล้ว พอไหนดอกเมียไอ้กินดีก็ยังนี่วะ เอาไปฝากเมียกันดอกเอาไปต้อนเพิ่น แล้วพอแล้วอ้ายพอแล้วพอแล้วกระสอบนึงแล้ว เอาหลายๆนะเฒ่าแก่เราบ่กินดอกซั่น แล้วก็ยืนเบิ่งอยู่เด้ครับผมเอา แล้วก็หัวเราะเหรอ ถ่ายรูปอันนั้นนะเห็นลูกน้องขึ้นเอาอีหยังนี่ถ่ายรูปอย่างเดียวถ่ายรูปแล้วก็หัวเหรอ
เซลฟี่อย่างเดียว ป้าหน่วยนี้คือใหญ่แท้
ใหญ่ใหญ่ มันก็มีตัวนั้น เราดีเด้พี่น้องเอ้ยใจดีครับเป็นวัยรุ่นบ่ทันได้เฒ่าครับอายุก็สิไล่เลี่ยกับผมนี่ล่ะ บาง
น้อยสูงกว่าไอ้
ไอ้
โอ้ยนี่คือหน่วยน้อยแท้
เฒ่าแก่คนที่สามนะอายุ29ครับ ใจดีครับแล้วก็บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยแสดงอาการหยัง ดีครับเฒ่าแก่มาอยู่ถึกหม่องแล้วผมบ่ไปไสแล้ว
ดีคักโพดอยู่งานดุ
เอาเราก็ย้านเจ้าของเป็นไข้
บรรยากาศ
ตกคักอีหลีเด้พี่น้องฝนบ่ได้ธรรมดาตกคุมื้อ
ก็สิมืดๆแหน่เด้อจ้ะค่ำละ
หูแจ้งเด้พะยาเอ้ย
6 โมงแลง 4 ทุ่มนึงล่ะ
ช่วง มื้อวานมื้อก่อนนี่ผมไปนอนพุ่น3 มื้อ 3 มื้อพี่น้องเอ้ยผมอยากเอาโทรศัพท์ถ่ายเบิ่ง ปานเป็นเทวดาวะเหยียบย่างเหยียบขี้เมฆเนาะ เป็นแบบ ไปปานเหยียบย่างเรื่องก้อนเมฆพี่น้องเอ้ยมัน แบบมัน ไอ้มันหมอกมันลงมาต่ำแม่อ้วนบัดทีนี้มันเหลา ลงต่ำกว่าคนบัดนี้คนน่ะอยู่เทิงกันนั่น
โอ้
งามขนาด
มันกัดน้องนี่
กัดแล้วเนาะมัน อยากถ่ายเบิ่งอยู่มื้อรุ่นไปที่ถ่ายไม่เบิ่ง
อันนี้หมอกติดหมดเลย
บรรยากาศสุดยอดเลย
โอ้ยเห็นอะไรเอาน้ำมาล้างได้ปะนี่
หนูล้างยังไงแต่ซำนี้มันก็เปียกมันก็เสียแล้ววะ มีแต่เสียเนี่ยมันเจ็บท้องแล้ว
หมดไหม หมดเต็มเลย
มันก็มีแน่ละเดี๋ยวค่อยเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดออก
โอ้ดูดอะไรก็บ่ออกดูดมือหันละถ้านอนอยู่ห้องนี่ก็ได้
เอาจังได้อยากกินเนาะ โอ้หลายเติบอะ
ช่วงนี้ก็สิได้กินลำไยดูแน่เพราะว่า ลำไยกำลังเริ่มสุกจ้ะ ลำไยประเทศนี้หลายอีหลีเต็มข้างทางเลย
น่าจะเป็นลำไยมันเกิดเองพี่น้อง
มีทุกสวนเลย
มีทุกสวน สวนหมากกับบ่อึดกับสวนหมากที่ผมเคยอยู่นะ อันนั้นก็โอ้สิหน่วยใหญ่กว่านี้อีกเนาะอ้วนเนาะสวนหมากนะ
ซ้ำกัน ประมาณนี้ นี่ก็ใหญ่เลยนี่สุก
นวล อื่นลำไยเอียงกว่าพะยะ
ลำไยกระดูก
เออลำไยกระดูกนวลหน่อยๆแต่ว่าก็ แก้ขัดได้อยู่ครับดีกว่าซื้อ ห่วยคันบ่จำเป็นผมก็บ่อยากซื้อเด้พี่น้องเอ้ย พอหาได้ผมมา ไว้พอขอผมขออย่างเดียวเด้ผมก็ดอกแก <laughs> บ่ได้อยากอายก็ขอแล้วก็ให้เด้พี่น้องแล้วก็ใจดี ขอหยังแล้วก็ให้เอาเลย หน่อหมอกหน่อไม้หมู่นี่ห่วยผมเพียนบ่ได้เด้ผมขอเอาหมดเลย ขอมากินเนาะ
โอ้ย
เอากิ่งไปพุ่นละมั้ง
เอาขึ้นมาสะนี่เขาสิให้เฮาอยู่ปะเนี่ย
มา หาย จะมีคนขึ้นมาบ่
นี่แหละเนาะ
ฝนตก
พระเจ้าขึ้นมาปลูกผักกัน อืม
หญ้าเด้น่ะพญาผักเนี่ยมันบ่ได้มีคนปลูกเด้น่ะ
แล้วสบาย
แม่นหญ้า หันข้างให้เด้อพี่น้องมันมืด
หาต้นน้อยใหญ่ๆเลย
โอ้ยเอาหมดโลด
เอา กินบ่ทัน เยอะแยะ
มาบ่ทันหยังน้อ เฮากลับมาจนเปลี่ยนจนหลงเหลงเฮาว่าสิหา เพื่อผมกลับมาจากไปเฮ็ดงานกลับมาจนเปลี่ยนแล้วไอ้ น้องผู้อยู่นำกันน่ะว่าเอ้ามันเบิดแล้วบ่ไอ้พงของอ้ายน่ะซั่นดอกอุ๊เบิดแล้วเนาะไอ้รักซั่นดอกอ้ายกลับมาน่ะเปลี่ยนแล้วห้องซั่นดอก
เอาหยุดงาน2 มื้อเนาะก็นั่งกินแต่มักลำไยตัว <laughs> ว่าเฮ็ดหยังเอาแต่มักลำไยออกมาพากันกินตัว
บักลำไยถุงบักใหญ่เนาะ
หยุดงาน2 มื้อเนาะ หาเอาแต่เด็ดเอาหมากมันเอาแต่หน่วยมันได้แต่นี่ มันอันนั้นมีแต่มดดำ แล้วทีนี้ก็เต็มห้องมดดูด วัสนะแต่สิดูดหมดออก
ขยันดูดเอา
อันเดเต็มถุงอยู่หน้าห้องอ่ะ เก็บแต่มักลำไยนี่ก็กิน
เออหน้าลำไยก็เก็บลำไยเนาะ
เดี๋ยวยามบ่มีกินก็สิโอดโอยหาคือเก่าดิ
ต้นบักฮุ่งก็อยู่ไกลโพดว่าสิขอเลาแล่นไปเอากับฝนตกถึงน้องแพ้ กากบักทั่ว แพ้ตาตูบตาโปว่าทั้งญาติมันอันนั้นก็เลยบ่เอาซ้ำบักฮุ่ง
เอา พอ เก็บใส่ถุง
ใส่ถุง
โอ้ยว่าสิขึ้นมันก็ละยาวหมดมันก็แซมอยู่แต่ในหน่วยมันก็บ่ออก
เออมันเขย่าบ่ได้ดอก อ้วน
ปฏิโท
อ้วนเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อนี่บ่ได้ธรรมดาเด้นี่ ลำไยสดๆจากต้นค่ะ
ยกไม้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูเต็มกำมือบ่
ผมก็บ่ได้หวีแล้วนี่อาบน้ำ
อาบน้ำแล้วบ่
อาบน้ำทำกับข้าวเรียบร้อยค่ะ
ให้เพิ่นเก็บกับถุงก่อนพี่น้อง อ้ายว่าแล้วถุงมันสิน้อยโพด กระสอบนี้เอาใส่เศษขยะมันเด้อ
จ้า น้อยดอกนี่เด้
นั่นน่ะเต็มถุงพอดี เลยเอาไปปันผู้อยู่ลุ่มนำครับ
อันนี้คือน้อยจัง
เอาโลด เอาไปไว้ บัดยามบ่มีกิน
น้อย
คักแท้ดอกเนาะ ยามมันมี เลือกแท้ดอก
ตัวเลือกเราเยอะนะเนี่ย อุ้ย ถุงใหญ่แล้วนี่ก็ได้ ไป
เอา ลาพี่น้อง
กินข้าว ตำบักหุ่ง กินข้าว เดี๋ยวเอื้อยกับอ้ายเพิ่นสิท่า โอ้ย โอ้ย ยามหมดกัดปากเลย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ พากันมาขึ้นมาชมบรรยากาศเทิงดาดฟ้า หมอกลงงามงามจ้ะ แล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดงานได้หมากลำไยมาฝากเนาะจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บรรยากาศเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยๆ เนาะ
ไต้หวันครับ
ที่นี่ประเทศไต้หวัน
รวน
ไอ้เขียวๆ น่ะ ชาด้วยกันนะ สวนชา
สวนชาทั้งหมดเลยครับ อ้วนน้ำบรรยากาศ
บรรยากาศ
จังไอ้พี่น้องเห็นขาวๆ ครับ จังสลับผมมองเม็ดงานนะ ปานย่างเหยียบเมฆเนาะครับ หมอกลงเต็มอยู่